กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่องนนลาซิโอนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเอ่อเกี่ยวกับสิ่งที่รัฐบาลไทยนะครับผมทำเอาไว้กับประเทศกัมพูชา นะครับผมอ่ะฮะเรื่องนี้นี่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับผมโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบว่าเด็ดจริงๆนะฮะเรามาฟังกันได้เลยนะครับเรื่องนี้นะครับผมต้องย้อนกลับไป นะครับผมในหลังจากที่ว่าเขมรแดงเรืองอำนาจแล้วก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นนะครับผมแล้วตัวตอนในตอนนั้นนะครับเขมรแดงเนี่ยก็มีปัญหากับเวียดนามด้วยนะครับผมเพราะว่าเออเวียดนามเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายสหภาพโซเวียตนะครับแต่เขมรแดงเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีนนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องพื้นที่พิพาทกันตรงบริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนามนะครับผมคือเขมรแดงเนี่ยเขาต้องการจะรื้อฟื้นจักรวรรดิเขมรขึ้นมาโดยการยึดดินแดนบางส่วนของไทยลาวแล้วก็เวียดนามนะครับผมพูดง่ายๆว่าบริเวณเวียดนามใต้เออนั่นนะฮะครับผมเพราะว่าเออในดินแดนเวียดนามใต้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยเคยเป็นของกัมพูชามาก่อนนะครับผมก็เสียไปในสมัยเขมรอุด้งก็มีการอยากจะรื้อฟื้นจักรวรรดิเขมรขึ้นมานะครับผมนะฮะก็ทำตัวเป็นศัตรูกับเวียดนามนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของนายเฮงสำรินกับพรรคพวกเนี่ยเขาไม่อยากรบกับเวียดนามเขาก็เลยหนีเข้าไปในไปในเวียดนามนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยฮุนเซนเองเนี่ยก็มีความแค้นเพราะว่าเขมรแดงเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ลูกชายคนแรกของแกตายนะครับผมไม่ใช่คุณมาเน็ตนะลูกคนโตก่อนที่คุณมาเน็ตจะเกิดนะครับเสียชีวิตไปเพราะเอ่อการปกครองของเขมรแดงนะครับผมนะฮะตัวแกก็ หนีเข้าไปในไปในเวียดนามแล้วก็โดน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 จับอยู่สองปีด้วยนะครับผมเพราะกลัวว่าจะเป็นไส้ศึกของเขมรแดงนะฮะจนกระทั่งนะครับตอนหลังฟางเส้นสุดท้ายอ่ะมันมาขาดเพราะว่าเออเขมรเนี่ยลุกล้ำเข้าไปบริเวณชายแดนเวียดนามเขมรนะครับเออเวียดนามก็เลยส่งกองทัพเนี่ยเข้าไปเข้าไปบุกนะครับผมบุกเออเขมรแล้วก็ปลดรัฐบาลเขมรแดงเนี่ยออกจากอำนาจนะครับผมแล้วก็ตั้งรัฐบาลขุนเชิดคือรัฐบาลกัมพูชามานิตนะครับผมและในตอนนั้นนะครับพอเวียดนามเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในเขมรแล้วเนี่ยก็มีการปะทะกันบริเวณระหว่างชายแดนไทยกับเวียดนามด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยให้การสนับสนุนรัฐบาลเขมรแดงนะครับผมเพราะว่าเออไทยเนี่ยมองว่าเวียดนามเนี่ยคือภัยคุกคามของอาเซียนนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเออเวียดนามเนี่ยนะครับที่แผ่อิทธิพลมาในอาเซียนเนี่ยนะครับก็มีสหภาพโซเวียตเนี่ยหนุนหลังเพราะว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยต้องการแบบว่าให้เวียดนามเป็นใหญ่ในอาเซียนนะครับเพื่อให้ประเทศตัวเองเนี่ยจะได้มีทางออกไปสู่ทะเลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งไทยทั้งสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็พยายามแบบว่าเรียกง่ายว่ากดดันเวียดนามสารพัดเลยอาเซียนตอนนั้นตั้งแล้วนะครับสมาคมสมาคมเอ่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนั้นตั้งแล้วแต่ว่าประเทศที่ที่เข้าร่วมเนี่ยก็มีแค่ไทยเอ่อมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับผมมีอยู่แค่นี้นะครับผมแล้วก็เขาก็พยายามเนี่ยกดดันเวียดนามสารพัดเลยรวมถึงสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยก็พยายามจะกดดันเวียดนามนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยอ่ะนะครับผมในสมัยรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศคนหนึ่งชื่อว่าพลอากาศเอกสิทธิเศวตศิลานะครับผมเขาก็รวบรวมเสียงชาวโลกเนี่ยคว่ำบาตรเวียดนามนะครับผมเพื่อให้เวียดนามเนี่ยจนลงจะได้ไม่ต้องไม่ต้องที่จะรุกรานไทยนะครับผมเพราะตอนนั้นเวียดนามเนี่ยมีแผนการนะครับจะลุกเออจะมีอิทธิพลทั้งลาวทั้งเขมรทั้งไทยทั้งพม่าทั้งมาเลเซียทั้งสิงคโปร์บังกลาเทศแล้วก็อินเดียไปถึงอินเดียเลยนะครับผมนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจีนเองก็มองแล้วว่าเวียดนามเนี่ยคือภัยคุกคามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเวียดนามเข้ามามีอิทธิพลในในไทยในพม่าในมาเลเซียในสิงคโปร์เนี่ยจีนจะโดนปิดล้อมเพราะตอนนั้นนะครับจีนกับรัสเซียไม่ถูกกันนะนะครับผมจีนกับรัสเซียไม่ถูกกันนะครับผมแล้วเวียดนามเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกับสหภาพโซเวียตก็เท่ากับว่าจีนเนี่ยจะโดนล้อมนะครับผมจีนก็เลยส่งกองทัพเนี่ยมาลุกรานเวียดนามนะครับเพื่อกดดันเวียดนามให้ถอยเออเรียกง่ายว่าไม่ให้ไม่ให้โจมตีประเทศไทยนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือถ้าเกิดตีก็คือตีบริเวณชายแดนเนี่ยนะครับผมนะฮะก็เรียกง่ายว่าพอจีนสั่งสอนเวียดนามไปปุ๊บก็ถอนกำลังกลับออกไปแถมได้ดินแดนบางส่วนจากเวียดนามไปด้วยนะครับผมนะฮะก็ทำให้เวียดนามเนี่ยไม่มีกำลังพอนะครับบวกกับว่าโดนชาวโลกคว่ำบาตรไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีกำลังพอที่จะยึดประเทศไทยได้นะครับผมก็แต่ก็มีการปะทะกันบริเวณระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาอยู่นะครับผมมีการเอ่อมีการปะทะกันนะครับผมส่วนไทยก็นอกจากจะปะทะกับเวียดนามเวียดนามแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็เอ่อก็ยังให้การสนับสนุนรัฐบาลเขมรแดงนะครับเพื่อที่จะแบบว่าช่วยกันยันเวียดนามเอาไว้อะนะครับผมนะฮะแล้วทีเนี้ยนะครับผมพอหลังจากที่หมดสมัยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเอ่อพรรคชาติไทยนะครับได้เสียงข้างมากนะครับผมตัวของพลเอกชาติชายเนี่ยก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอมาในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายนะครับผมเขาก็เออมีนโยบายคือเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยบริเวณเนี่ยคาบสมุทรอินโดจีนเนี่ยนะครับนะครับก็คือเรียกง่ายว่ามีปัญหากันมาโดยตลอดทั้งไทยก็ปะทะกับเอ่อรัฐบาลกัมพูชามานิตแล้วก็เวียดนามบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับแล้วไทยเองเนี่ยก่อนหน้านั้นในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมเนี่ยก็มีปัญหากับลาวนะครับใน สมรภูมิบ้านร่มเกล้านะครับเรียกง่ายว่าตอนนั้นเนี่ยบริเวณอินโดจีนเนี่ยนะครับมีการปะทะกันโดยตลอดเลยนะครับผมนะฮะแล้วเออพลเอกชาติชายก็มีนโยบายที่จะไปเจรจากับประเทศลาวนะครับว่าเออเราทำการค้ากันดีกว่าไหมดีกว่ามาลบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วนอกจากนี้นะครับผมก็มีการไปเจรจากับเวียดนามนะครับผมซึ่งเวียดนามตอนนั้นนะครับนำโดยเออเหงียนวันลินนะซึ่งเหงียนวันลินเนี่ยเขาเป็น เอ่อโปลิสบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเออรัฐบาลของเวียดนามเนี่ยมีประธานาธิบดีเนี่ยเป็นเป็นผู้ปกครองประเทศก็จริงแต่ผู้ที่เป็นใหญ่กว่าประธานาธิบดีคือโปลิสบูโรนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าเป็นคณะกรรมการพรรคนะครับคือผู้มีอำนาจสูงสุดในพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนะครับโปลิสบูโรนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยนำโดยเหงียนวาลินเหงียนวาลินเนี่ยเขามีนโยบายนะครับมีนโยบายปฏิรูปประเทศเขาเห็นว่าเออไทยเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากมีการเออมีมีมีข้อตกลงพาซ่าเกิดขึ้นนะครับมีการย้ายฐานการผลิตนะครับผมมาที่ประเทศไทยก็เห็นว่าประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเอ่อตัวตัวของเหงียนวลินเองเนี่ยก็มีนโยบายที่จะปฏิรูปประเทศนะครับเพื่อให้ประเทศเนี่ยมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วตัวแกเองก็ออกนโยบายโดยเหมยอ่ะคือนโยบายที่ว่าทำใหม่นะครับคือมีการปฏิรูปประเทศเวียดนามหวังว่าจะให้เจริญเนี่ยเจริญพอๆกับไทยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพลเอกชาติชายเนี่ยเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยให้เวียดนามเนี่ยถอนทัพออกไปนะครับผมในปีหนึ่งเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าหรือปี สองร้อยสามสิบสอง นะครับผมซึ่งเวียดนามเนี่ยก็ถอนทหารออกไปนะครับก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างเขมรฝ่ายต่างๆเช่นเออรัฐบาลกัมพูชามานิตนะครับผมแล้วก็เขมรสามฝ่ายนะครับผมซึ่งพอเวียดนามถอนทัพออกไปปุ๊บเนี่ยรัฐบาลกัมพูชามานิตเนี่ยก็ยังครองอำนาจอยู่แต่ก็เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนชื่อจากเอ่อสาธารณรัฐประชาเอ่อสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาเนี่ยเป็นรัฐกัมพูชานะครับแต่ก็ยังเป็นเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะครับผมจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยนะครับเออสหประชาชาติเนี่ยก็เข้ามาจัดการเลือกตั้งนะครับก็ได้นายกรัฐมนตรีคนแรกก็คือพระนโรดมรณฤทธิ์นะครับนายกรัฐมนตรีคนที่สองคือพระคือสมเด็จฮุนเซนนะครับผมซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่ผมเล่าไปเราจะเห็นได้ว่านะครับพลเอกชาติชายเนี่ยเข้าไปสะสางปัญหาในในกัมพูชานะครับหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยมีปัญหามาอย่างเนิ่นนานเลยนะครับผมจนปัญหาเรียกง่ายว่าได้ถูกจัดการไปในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็เอออิทธิพลของเวียดนามเนี่ยก็ถอนออกไปจากกัมพูชาแล้วนะครับผมก็ทำให้กัมพูชาเนี่ยไม่จะต้องไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของของเวียดนามต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย รัฐบาลรัฐบาลไทยเนี่ยทำไว้กับรัฐบาลกัมพูชานะครับผมนี่นี่คือสิ่งสิ่งที่ดีนะครับผมที่อย่างน้อยเออปัญหามันมันสะสมมานานตั้งแต่ในสมัยพระนโรดมศรีหนุเนี่ยเป็นประมุขของรัฐนะครับมาจนกระทั่งสมัยรัฐบาลกัมพูชามานิตซึ่งเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนาม เวียดนามนะครับผมนะฮะตัวท่านเองเนี่ยก็เข้าไปสะสางปัญหาทำให้เขมรเนี่ยดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับจนกระทั่งสหประชาชาติเข้ามาจัดการปัญหาต่างๆในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับแล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผมนี่คือสิ่งที่ดีนะครับที่รัฐบาลไทยเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยได้เคยมอบเอาไว้ให้กับเอ่อทางกัมพูชา นะครับผมนะฮะก็อยากให้ทราบเรื่องนี้เอาไว้นะครับผมว่าเออการถอนทหารเออออกจากกัมพูชาของเวียดนามเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากฝีมือของรัฐบาลไทยคือรัฐบาลของพลเอกชาติชายนะครับที่ต้องการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมได้เล่าไปในวันนี้นะครับไว้เราพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ